แกะกล่องสุ่ม เอ วี ดี วี สาม นะ อันนี้เราแกะไปแล้วนะ นี่ เลือกลาย แม่เอามะม่วงมาให้หน่อย
เอาอะไรคะ
เอามะม่วงค่ะ
แม่ยังไม่ปาดเลย ยังไม่ปาดมะม่วงให้หนูเลย ต้องย่าไหมคะ ย่าก็นึกบอกย่าให้นะ
อยากได้ตัวนี้ค่ะ เก็บกับเลย อันนี้เราไม่ได้ใส่ถุงแล้วนะ คุย ทำเช็คการ์ดก่อนเลย ต้องระวังตัวออกมากๆ หนึ่ง สอง สาม อุ้ยทุกคนขยับตาได้ อันนี้คือแม่เราแกะให้นะ แกะตั้งแต่บนรถแหละ แต่เราหลับไง เลยไม่เห็น นี่น่ารักมาก แล้วแม่เราก็ปิดสติ๊กเกอร์เทปให้ด้วย
ตังค์ไม่จ่ายแต่เล่นอยู่นั่นแหละ เฮ้ยรีวิว รีวิวเหรอ
อย่าผ่านมานะคะ นี่นะ นี่เช็คการ์ดก็เป็นแบบนี่เขาไม่ใส่ห้อยมาให้ใช่ไหม นี่เราได้ไปใส่สีเขียว เดี๋ยวเรามาห้อยกันเลย ไม่รู้มันจะน่ารักหรือเปล่านะ เราห้อยไม่เป็นเราไม่ห้อยดีกว่า นี่ก็คือสภาพกล่องนะ เดี๋ยวเราจะเก็บกล่องไว้ไปทำกล่องสุ่ม โอ้น่ารักมาก ก็จะเก็บการ์ดไว้ด้วย อันนี้เป็น ตุ๊กตานะคะมันเป็น เฮ้ย <coughs> อันนี้ไม่ใช่ตาลูกกิ้งนะเป็น
อยากได้
อยากได้ก็มาเข้ากล้อง
ไม่เอาอ่ะ แล้วอยากได้ก็มาเข้ากล้อง น่ากลัว
บ๊ายบายค่ะ ฝากดูคลิปนี้กดติดตาม กด แชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับช่องนี้มีด้วยนะคะ นี่ ช่องเราอ่านว่าน้ำใสแฟมเบอรี่ แล้วก็น้ำแข็งแฟมเบอรี่นะคะ ให้พิมพ์แบบนั้นเลย นี่แล้วก็มันก็จะเจอคลิปแบบนี้เลยนะ น่ารักมาก บางคนก็จะเห็น บางคนก็จะไม่เห็นนะ บ๊ายบายค่ะ